สวัสดีค่ะประชาชนนะคะหนุ่มเกมสกุลมิเตอร์ค่ะวันนี้เราจะมาทำราชาสีเขียวเนี่ยไปเริ่มกันเลย เอ๊ะขอโทษค่ะไม่เป็นไรจ้ะ ทีนี้ฉันไม่มีรถหรูไปด้วย ไม่รู้จะไปเห็นราชาอย่างไง ฉันก็ค้านด้วยเนี่ย ข้างค้านแบบนี้เนี่ยฉันควรไป ที่เห็นราชาฉันไปได้หรือเปล่าต้องปั่นจักรยานไปนี่หรอ ราชาสีเขียวนี่ดีจริง แต่เขา แค่ไม่มีสมบูรณ์ แบบเฉย อ่า เนี่ยน้ำเป็นสีเขียว ตอนสีสีเขียว ราชาสีเขียวแต่ตอนแรกกับการเป็นอันนั้นนะ ว่าไงฉันก็ต้องแลกได้สิ นี่ไง อะไรกันเนี่ย ก็เธอเป็นราชาสีเขียวไง บ้าเหรอ เออใครก็ได้รีบกดไลค์เลย กดแล้วใช่ไหมโอเค กดแล้วเราไปหาผู้นั้นกันคนที่มันทำฉันต้นเคส ให้เข็ดฉันแล้วนะ เข็ด คนที่ทำด้วย อืม นายใช่ไหมเป็นคนทำฉันฉันไม่ต้องการอืมเธอ ฉันขอยืมมอเตอร์ไซค์เธอ เพื่อไป เห็นราชาฉันหน่อยนะเพราะฉันจะไม่มีมอเตอร์ไซค์ ไปเห็นราชาของฉัน ถ้าฉันได้ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฉันเนี่ย หายแล้ว เลยตกใจเมื่อกี้ตกใจตกใจ ฉันขอยืมรถเธอไปราชาแห่งฉันนี้หน่อยนะ แต่รถเธอเป็นสีฟ้านะเธอต้องการอยู่แล้ว ไม่ว่าจะสีอะไรก็เลือกแต่ นั่นมันราชาแห่งสีเขียวนี่นะ ราชา มันราชาแห่งสีเขียวแล้วก็ทำเพื่อเขา แย่นะเนี่ย โอ้ใช้รถคนอื่นมาเขาเห็นก็ เขาให้มา ร้านด้วยให้ให้ใช้รถ เสียคืนรถเนี่ย ฉันรีบไปหาหมีนั่นบอกให้ทำอาหารมื้อเช้าให้เลย โรบอทของนี่ เขานี่นะโรบอทใช่ โอ้โห นี่เธอนี่ขี่เลยนะ โอเค แล้วฉันก็ต้องไปเล่น ฉันก็ต้องไปซ่อมรถให้เขาสิ เห็นตัวสีทองไหมเจ้าหมีเห็นตัวนั่นไง นี่นะครับคุณท่าน ฉันไปยืมรถคนอื่นมาเธอทำอาหารมื้อเช้าให้ฉันด้วยนะฉันยังไม่กินข้าวเลย โอเคครับคุณท่าน คุณนายก็อย่า นายก็เหมือนกันนะทำอาหารมื้อเช้าให้ฉันด้วยโอเคครับ อืม ฉันไปซ่อมรถให้เขาก่อนแล้วเนี่ย โอ้โห ราชาสีเขียวแทบจะไม่มีรถกลับเมืองอยู่แล้วเนี่ย ราชาสีเขียวก็ต้องไปยืมรถคนอื่นไปเลย ราชาสีเขียวก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องไปจมกลัวหรอก ราชาสีเขียวไม่ได้เป็นไร ถ้าราชาสีเขียวไม่กลับมานะฉันไม่ได้รถไปกินข้าวแน่นอนมือนี้ มาเลยค่ะ อู้ ฉันชอบสีชมพูไม่ใช่สี เขียวอ่ะ เอานะฉันก็เป็นกระเทยอยู่แล้วนะ เออขอบคุณนะที่ให้ยืมรถน่ะฉันไปบอกฉันขอบใจ ฉันซื้อรถก่อนละ ราชาสีเขียวได้ไปซื้อรถแล้วอ่ะ อืมบอกราชาสีเขียวเลย ไม่ไปแล้วไม่ทันแล้ว ราชาสีเขียว เขาชอบ อ่า ป่ะถ้าเราชอบ ราชาสีเขียวได้ไปซื้อรถใหม่มาแล้วนะคะ อันนี้สมบูรณ์แบบ ราชาสีเขียวราชาสี เหตุรถชนเหรอ อืม เดี๋ยวฉันก็ต้องไปบอกตำรวจแล้วสิ ถ้าเป็นฉันนะฉันจะไม่บอกตำรวจนะ กลัวรถหายอ่ะฉันเพิ่งซื้อรถมาใหม่เลยนะ ทั้งสี่หมื่นพุ่น ฉันฝากรถกับตำรวจกัน ตำรวจฝากรถหน่อยได้ไหมอ่ะจะเข้าไปคุยกับตำรวจคนอยู่ข้างในเนี่ย ได้เลยจ้า เออไม่ ตำรวจตำรวจ คือว่าตำรวจช่วยได้ไหมอ่ะ มีเหตุรถชนอยู่ตรงนั้นอ่ะ ก็ได้นะ พาไปกับหนูเลย รถเครื่องนี้ยังไปได้เหรอ ได้สิตำรวจ ทำไมมือไม่มีนะคนไม่มองตามมาเลย โอ้โห เสียว ข้ามไปเลยไม่ต้องกลัวตำรวจไม่จับหรอก ถ้าตำรวจจะยันนอนหนูได้นะเหตุเกิดเหตุอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ เหตุตรงรถชนตรงนี้เลยอ่ะตำรวจ สมมติว่าช่วยเสร็จแล้วนะบายแล้วตำรวจวิ่งให้แข็งแรง อืม เออฉันก็ต้องไปทำ โอเคฉันเรียน ฉันจะบอกคนที่อยู่สอนอนี้เลย เดี๋ยวฉันจะไปบอกเองไม่ต้องมีปัญหาอะไรหรอก ฉันพออยู่ได้ ฉันไม่คนนั้นนะว่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนะคน เอาคนเราจะจบคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดกด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปกับช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับวันนี้ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบาย จอดรถก่อน เฮ้ยจอดรถไม่ได้ จอดรถ จอดรถกันคน เออจอดรถได้แล้วไปบอกคนนี้ก่อน ฉันชอบรถเธอมากที่เราจะไปซื้อรถนี้นะ รถนี้ไปไม่ได้ บาย